บรรยากาศก็เล่นเกมสนุกสนานกันนะคะ ตอนนี้แล้วก็มีแจกรางวัลด้วย แจกขนมด้วยจ้า ซึ่ง
ครับลำดับต่อไปนะครับ เอาแม่บัตรเนี่ยนั่งหันเอาลูกบัตรเอาแม่มาสวัสดีครับ เอารุ่นแม่มา เก้าอี้ดนตรีรุ่นแม่ แม่ลูกอ่อน เอาเก้าอี้เราเหมือนเดิมนะครับ เราเท่าเดิม นะ
นี่คือบรรยากาศ
7 คน
ที่สนุกสนานเล่นเกมไปด้วย แล้วก็กินขนมไปด้วยนะคะ
7 คนนะครับ ทุกคนได้ขนมแล้วกลับไปนั่งเลยนะครับ
ปีนี้สนุกสนุกไม่มีอะไรซีเรียสนะคะ
โอเคนะ
อยากจะให้พี่น้องมีความสุขมากๆกับการฉลองคริสต์มาสในปีนี้ค่ะ
กลับไปนั่งครับกลับไปนั่ง เดี๋ยวขนมก็กินไปด้วยนะครับคนที่นั่งอยู่ น้ำอยู่ในถังนะครับเอาครับเชิญ
จ้า
ผู้ใหญ่รุ่นแม่ มาแข่งกันรอบบังดู เอา L ดีๆเด้ออย่าไปเอาอัน L พอดีจะออกมาเด้อมันถีเพี้ยน อันนี้รุ่นใหญ่นะครับรุ่นใหญ่ เชิญครับ สมัครมาเลยมาเลยครับผู้ใดมานั่งเลย นั่นน่ะ เบิ่งถอยหลังให้มา มาผู้ใหญ่มาผู้ใหญ่มารุ่นแม่มา ทางนี้ทางนี้กลับมาแล้วทางนี้ใครจะมามาทางนี้ มาหน่อยครับ มา